อัสสลามุอะลัยกุมครับผมคลิปในวันนี้นะครับมีคนเนี่ยทักผมเข้ามาเขาอะพยายามถามถึงความคิดเห็นของผมที่มีต่อเหตุการณ์ที่มีคนมาฟ้องวัดเออว่าวัดอ่ะสวดศพเสียงดังอะไรงี้ซึ่งตอนแรกอ่ะผมอ่ะไม่ได้อยากทำเลยนะเว้ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเขาทักมาประมาณวันพฤหัสขอถามความคิดเห็นวัดสวดศพเสียงดังหน่อยครับขอถามความคิดเห็นวัดสวดศพเสียงดังหน่อยครับแล้วผมก็ตอบเขาไปแบบนิ่มๆอะครับผมเรื่องศาสนาเขาผมไม่อยากยุ่งครับและเขาก็ได้ทักมาอีกรอบนึงครับผมแค่อยากฟังมุมมองอิสลามบ้างชาวพุทธแท้ๆเขาไม่ว่าบังเสือกหรอกครับเพราะอิสลามก็อาซานห้าเวลาไม่ใช่หรอผมเลยอยากฟังว่าบังคิดยังไงแล้วผมก็อ่านแต่ว่าผมก็ไม่ได้ตอบนะเพราะว่าผมไม่อยากยุ่งจริงๆแต่เขาก็ไม่ลดละความพยายามครับผมจนเมื่อวันเนี้ยวันศุกร์เนี่ยประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆเขาก็ทักมาอีกรอบหนึ่งบังครับอยากฟังมุมมองต่างศาสนาว่าคิดยังไงกับคนที่ไปฟ้องวัดแล้วตอนบ่ายโมงสิบแปดก็อีกทีหนึ่งครับผมตอบหน่อยครับบังไม่มีใครด่าบังเสือกหรอกครับและด้วยความทะเยอทะยานของน้องเขานะครับผมก็ใจอ่อนนะเนาะคือแบบไม่ลดละความพยายามเลยเอาเป็นว่านะครับคลิปนี้เนี่ยถ้าหากว่าผมโดนด่านะผมจะอุทิศคำด่าให้กับน้องมันสำหรับตัวผมเองอ่ะผมได้ดูคลิปดังกล่าวแล้วที่มีคนจากคอนโดนั้นน่ะและเขาไปทำการฟ้องวัดในเนื้อหาด้านในอ่ะมันมีอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าเออแบบนี้มันไม่ใช่นะแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะนั่นก็คือการที่คนอัดคลิปไปบอกเอ้ยไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนไทยอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ถูกต้องเพราะว่าความเป็นคนไทยอ่ะมันไม่ได้ผูกว่าจะต้องนับถือศาสนาพุทธอย่างเดียวส่วนคนที่มาฟ้องอ่ะเราก็จะต้องดูว่าเขานั้นอ่ะเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไงเขาอาจจะเป็นคนไทยเนี่ยแหละเพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้เคร่งในศาสนาหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้นับถือศาสนาพุทธหรือว่าไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลยคนเรานะครับผมถ้าหากว่าเรานั้นน่ะไม่ได้มีความเชื่อความเคารพแล้วก็ความศรัทธาหรือว่าความเข้าใจในจุดนั้นพิธีกรรมในส่วนนั้นเรื่องราวในส่วนนั้นเมื่อสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตเราหรือว่ามีบทบาทต่อชีวิตเราเนี่ยเราก็มักที่จะไม่สนใจไม่ใส่ใจหรือว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นการรบกวนเราไปเลยเหมือนอย่างที่น้องบอกแหละครับผมการอาซานห้าเวลาเนี่ยมัสยงมัสยิดอย่างเงี้ยผมไปดูในคอมเมนต์นะคอมเมนต์เนี่ยส่วนใหญ่น่าจะประมาณเกินครึ่งอ่ะด่าคนที่มาฟ้องวัดแต่มีบางแชทครับผมเขาได้ทำการยกตัวอย่างมัสยิดได้ทำการยกตัวอย่างสุเหร่าปรากฏว่าคอมเมนต์ที่ตอบกลับแม่งเปลี่ยนเป็นวาไรตี้ทันทีเลยครับผม
แกมัสยิดยิ่งกว่านี้อีกนะ ฉันนี่คนพุทธแต่อยู่บ้านใกล้กับมัสยิดบอกเลยยิ่งกว่านี้มากวันหนึ่งห้าเวลาดังมาก แต่ชินแล้วค่ะ บางทีก็ยืนขำว่านอนกันกี่ชั่วโมงแหกขี้ตาลุกมาสวดกัน <laughs> เนี่ยแล้วมันก็จะมีคอมเมนต์ประมาณเนี่ยที่พูดถึงมัสยิดเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นเชิงตลกขบขันวาไรตี้ทันทีเลยเว้ย
คือแบบแซวพูดในนั้นคือสนุกปากอะถ้าแบบเราพูดกันตรงๆแบบนี้ก็คือเหมือนแบบคุยสนุกปากเลยเรื่องมัสยิดเสียงดังอย่างนี้บอกลำคงลำคาญแต่พอกับวัดก็คือไปด่าคนฟ้องในกรณีนี้ผมว่ามันก็คล้ายๆกันนั่นแหละคนที่เขามาฟ้องวัดอะเขาก็คงจะเป็นคนที่ไม่เข้าใจว่าทำไมและว่าเพราะอะไร โดยอย่างหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้นะครับผมในอดีตเนี่ยเรามีศาสนาเป็นเสาหลักในการดำเนินชีวิต แต่ในปัจจุบันเนี่ยคนเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนับถือศาสนากันน้อยลง ให้ความสนใจให้ความเข้าใจกับศาสนาเนี่ยน้อยลง ก็เลยมีคนที่ไม่เข้าใจศาสนาเนี่ยเพิ่มมากขึ้น หรือบางคนอาจจะมองว่าศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่โบราณเก่าแล้วก็คร่ำครึไปเลย ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยสำหรับตัวผมอะมุมมองของผมนะที่ผมมองอะก็คือหนึ่งเลยเราจะต้องดูว่าไอ้คนที่มาฟ้องนั้นอะเขาเป็นคนแบบไหน ส่วนในด้านของผมเองเนี่ยการที่วัดจะสวดศพหรือว่ามีพิธีกงพิธีกรรมอะไรเนี่ยสำหรับตัวผมเองถ้าหากว่าเราจะมองมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ อย่างเช่นการสวดศพเนี่ยเราอาจจะอยู่ด้านนอกและเราได้ยินเสียงสวดศพ เราอาจจะคิดแล้วก็ปลงได้ว่าสักวันหนึ่งยังไงเราก็จะต้องตายอยู่ดี ถ้าเป็นตัวผมเองผมคงไม่มองว่าเสียงสวดศพเนี่ยเป็นเสียงที่น่ารำคาญผมจะให้ทุกคนดูคลิปคลิปหนึ่งครับคลิปนี้เนี่ยมีมุสลิมคนหนึ่งเขาขายของชำบ้านเขาอยู่ใกล้วัด แล้วเขาเนี่ยก็ถ่ายวิดีโอลง ติ๊กต็อก พร้อมกับให้แคปชั่นว่า ผมเป็นอิสลามบ้านอยู่ติดวัดฟังทุกเช้าเย็นแต่ผมไม่เคยรำคาญ
ปะจา เอเตนะสัจจวะเจนะวะไตยังคาโตทัสสะเน โดยการกล่าวดังกล่าวนี้ ข้าพเจ้า
และในคอมเมนต์นะครับก็มีเพื่อนๆชาวพุทธเนี่ยแสดงความคิดเห็นกันด้วย
ที่บ้านติดมัสยิดก็ไม่เคยรำคาญแถมพูดได้ด้วย ผมมีเพื่อนอยู่คนนึงเป็นพุทธบ้านมันติดมัสยิดเวลาถึงเวลาอาซานมันปิดหมดเลยเพลงทีวี เรื่องของศาสนาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเรานั้นจะเข้าใจศาสนาหรือเปล่า เข้าใจสิ่งที่ศาสนาทำหรือเปล่า ไม่ได้เพียงแค่คนในศาสนาเท่านั้นรวมถึงคนที่เป็นต่างศาสนาด้วยว่าจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ
นั้นแล้วไอเสียงที่มันเกิดจากการทำพิธีกรรมไม่ว่าจะเป็นของวัดหรือว่าของมัสยิดไอจุดเนี้ยสำหรับผมอ่ะผมมองว่ามันขึ้นอยู่แต่ละบุคคลมากกว่าว่าเขาอ่ะมองในมุมมองนั้นน่ะยังไงเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอออกความคิดเห็นในมุมมองที่ว่าหากว่าคนเรานั้นน่ะมีความเข้าใจศาสนานั้นๆคนเราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติครับผมแต่ถ้าหากว่าเรานั้นน่ะไม่เข้าใจและด้วยยุคนี้สมัยนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าการฟ้องร้องอะไรแบบเนี้ยมันก็คงจะเป็นสิทธิที่สามารถทำได้เหมือนอย่างมัสยิดเหมือนกันถ้าหากว่าคุณนั้นไม่ได้ชอบเสียงอาซานคุณก็สามารถเดินไปที่มัสยิดแล้วก็บอกให้เขาลดเสียงลงหน่อยอันนี้ในกรณีของวัดเองเท่าที่ผมดูข่าวมาวัดเขาก็พยายามที่จะทำให้แล้วนะดังนั้นอันนี้ก็อยู่ที่คนแล้วครับผมว่าเขานั้นน่ะมีความเข้าใจมากน้อยขนาดไหนถ้าเป็นตัวผมเองแล้วบ้านผมอยู่กับละแวกที่ติดทั้งวัดติดทั้งมัสยิดต้องฟังละหมาดทั้งห้าเวลาต้องฟังเสียงสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นต้องฟังเสียงสวดศพผมก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะปกติแล้วผมเป็นคนที่เข้าใจอะไรเรื่องพวกนี้อยู่แล้วความจำเป็นอะไรพวกเนี้ยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับผมถ้าหากว่าใครด่าผมผมจะอุทิศให้ไอคนถามแต่ถ้าหากว่าใครจะชมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ